ตอบโต้ โชว์โรงเรียนครูเรียกชื่อใจคือกันเลย จะให้ตัวเองไม่กันการบาทำครู ไปใต้ครูบอกข้าไปถึงเหยียกเห็นอยู่แล้วเด็กนั่งอยู่เต็มห้องยังเหยียกทุกคน เห็นอยู่แล้วว่าครูนั่งอยู่ยังเหยียก สบายใจดิครู แต้มกูว่าผลบวกมีผลเป็นยังไงกูว่าผลบวกไม่แน่นอน ไม่แน่นอนเพราะผลบวกมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมเลยเบอ ผลบวกมันมากกว่าเดิมไม่ใช่นายโต มันมากกว่าเดิมนะแต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งของ มันไม่แน่นอน คุยตามแกว่าสมมติว่าหลังซาดซ่องลูกร่วมกับหลังซาดซ่องลูก เท่ากับหลังซาดที่ลูก หอเป็ดลูกร่วมกับหอเป็ดลูกเท่ากับหอ16ลูก ไส้10กองร่วมกับไส้10กองไส้20กองตับ20ปิด เท่าเลย1กองแต่เติบอ๋อจริง มันกูยอมรับเราวัน มันขึ้นอยู่กับสิ่งของแหละ อย่าไปเล่นไป แกกี่ไตเลยเด้อันกลมมีไตแล้วเรื่องกับพูดก็มัน แม่เอ้ยแม่ก็เรียกว่ามึงแหละ ก็กูไม่เบลอเลยอย่าแรง อันแรงนะว่าแต่เปื่อนเบลอก็แต่เปื่อนเบลอไอ้เหมือนแม่ปั๊บเนี่ยต้อง แม่ต้องกูเอ็นดูไตอย่าแรงแล้วนะ กันได้นินตาแม่เปื่อนแล้วไตแล้วพี่นี่ โรยไต ก้อยแม่ต้อง ไปเอายาบ้านหมอพอได้ยาปั๊บไปลังขายทหาร ซอยแอนกูยอมรับว่าแม่แกอันพิษแกอันเป็นลังทหารอ๋อ ซอยคงยาลังอาหารแกอันเป็นลังทหาร ปล่อยกินยาไปลังกายบาปนไปแต่ยิกก็ยก ยิกก้อยแต่ยิกตามจ้าอยู่แหละ อันนี้มือไปตึงตัวระจับ ไปตัวระจับไปตึงกัน เด็กตามมาเด็กไรอะป้าไอ้โตไปฮะเด่นนี่ มันโยเต็บตาจีนโดว่ะไปตึงโตเด็กตามมาเด็กไรอะเนี่ยว่ะเด็กตึงเห็นเจ็ดตัวจุนไรอะนี่จุนหนึ่งอะจุนเก้าอะแม่ต้องว่าเพื่อแม่ต้องว่ามันนี่จุนเพื่อตั้งเก้าอะยังอยู่เครื่องนึงนี่ว่ะ ตัวจับ ตึงไปตึง กดพอกดปั๊บ ตัวจับดังหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ แม่ต้องว่าเพื่อ แต่มันไปไหนไอ้ตัวนุ่ยเด่นเราว่ะ อย่างนั้นแกนึกว่าเด็กแรกมาจริงเลย อันนั้นเบื่อไอ้ไต อันก็ต้องกันแต่ปอกปอกอยู่อันเครื่องนึง <laughs> อย่าเล่นของกูทุ่มไปแล้ว จอย โรปี้อะไรจุนร้อยจุนตั้งเครื่องเลือแต่ปลอก <laughs> บาปน นี่ได้ไม่ได้เบียที่ครับ ไม่ตีนายโยทอง ปันนี้นะครับ นางบ้าวพิษณุเทพไม่ต้องกลัวเรื่องใดขึ้นไม่กลบนะ เราจะง่าขึ้นจำนวน100,000 บาทได้กับนางบ้าวพิษณุเทพให้กลบตามจำนวน ให้กรบกลับไปใน7 วันนี้ แต่ก่อนตีจะง่าขึ้น100,000 บาทจะตามนางพิษณุเทพประกำ ว่าด้วยเหตุผลไรที่นางบ้าวได้ลวงลำพรมแดนจากจำปาสักเข้ามาสู่มหานคร จากมหานครปัญจคีรีเข้ามาจำปาสัก ที่มาจากปัญจคีรีข้ามาจำปาสักเราจะเล่าให้ฟัง ว่าเรานี่มีเมียอยู่คนหนึ่งถึงเป็นคนมหานครจำปาสัก ไปทำการ